สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เช้าเช้านำความสุขมาส่งเพื่อนๆนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขในชีวิตหน้าที่การงาน แล้วก็ตื่นมารับแต่ความโชคดีแล้วก็โชคลาภตลอดไปนะคะ คิดดีทำดีสิ่งดีๆจะกลับมาหาพวกเรานะคะ วันนี้ Kru Jai จะ กินปั่นอันนี้ เซเลอรี่นะคะ กรรไกรไปไหนไม่รู้ใช้ไปใช้มาหาไม่เจอ ปลูกใส่กระถางนะคะ เราจะกินเราก็ไปเก็บมา ถ้าเราไปซื้อเรากินไม่หมดมันก็เน่านะคะ ผักพวกนี้ ลดความดันล้างใส่ล้างไขมันในเส้นเลือดนะคะ เบาหวานมีแคลเซียมนะคะ เซเลอรี่จะมีแคลเซียมด้วย วันนี้จะใส่ ดัชชี่รสมะพร้าวนะคะ ดัชชี่โยเกิร์ตรสมะพร้าว แล้วก็จะใส่ข้าวโอ๊ตค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะใส่ข้าวโอ๊ตเพราะว่าจะ จะไม่กินข้าวแล้วก็จะใส่ข้าวโอ๊ตลงไป อ่า แล้วก็แลคตาซอยค่ะเพื่อนๆจ๋า ข้าวโอ๊ตก็ไม่ใส่เยอะนะคะ ใส่ช้อนเดียวพอ ช้อนเต็มๆ ใส่ข้าวโอ๊ตช้อนเต็มๆแบบนี้เลยนะคะ หนึ่งช้อน แล้วก็แลคตาซอยค่ะเพื่อนๆจ๋า โยเกิร์ตค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ วันนี้มีน้ำผึ้งด้วยแต่ว่าไม่ใส่หรอก เพราะว่า โยเกิร์ตกับนมก็หวานอยู่แล้วนะคะ นม นมแลคตาซอยนี้จะหวานนะคะ ค่ะเพื่อนๆจ๋า พอเราใส่ทุกอย่างเสร็จแล้วเราก็ ปั่นเลยนะคะ เสียบไฟหรือยัง Kru Jai อะ สมูทตี้นะคะ ค่ะเพื่อนๆเสร็จแล้วอาหารเช้า Kru Jai อุดมด้วยสารอาหารและวิตามิน เพื่อสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง เพื่อนดูนะคะ เกี่ยวคือว่าใส่ สวยค่ะ สวยสวย เอ้ย น้ำปั่น สีสวยนะคะเนี่ย เนี่ยค่ะเพื่อนๆจ๋า ถ้าเรามีแก้วเนี้ย ทุกๆเช้านะคะ ผักเราก็เปลี่ยนไปเรื่อย เปลี่ยนเป็นใบย่านาง เปลี่ยนเป็นสะระแหน่บ้านเราก็หอมดีนะคะ เซเลอรี่ผักกาดหอม เปลี่ยนได้ทุกอย่างนะคะ ถ้าเรามีอ่ะ แต่ว่า Kru Jai มีในบ้าน ผักชีกับเซเลอรี่ ผักชีบ้านเราอ่ะ ผักชีฝรั่งอะไรนี่ Kru Jai ก็เอามาเปลี่ยนไปเรื่อยๆแหละนะ หอมมัน อร่อยแน่นอนจ้ะ มัน มัน มันโยเกิร์ตกับมันนมใหม่แลคตาซอย แล้วก็ข้าวโอ๊ตหนึ่งช้อน อิ่มอ่ะ อิ่ม อิ่ม อิ่มแน่นอนเลยนะคะเนี่ย <coughs> เพื่อนๆลองไปทำนะคะ ทำให้คุณพ่อคุณแม่ ทำให้คุณตาคุณยายอย่างเงี้ยค่ะ จะย่อยง่าย มีประโยชน์ต่อร่างกาย